พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อที่ 35 ถึง 36 บันทึกว่า เมื่อพระองค์ยังตรัสไม่ทันขาดคำ มีบางคนได้มาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกว่า ลูกสาวของท่านตายเสียแล้ว ยังจะรบกวนอาจารย์ทำไมอีกเล่า ฝ่ายพระเยซูไม่ทรงฟังซึ่งเขาว่านั้น จึงตรัสแก่นายธรรมศาลาว่า อย่าวิตกเลย จงเชื่อเท่านั้นเถิดข้อคิดจากพระวจนะ ยามมีปัญหาคุณเลือกฟังคำของใคร 1. คำของมนุษย์บางคน หักหานน้ำใจ ไร้ความหวัง บั่นทอนกำลังใจ ขัดขวางทางเจริญ คำพูดแง่ลบไม่สร้างสรรค์ 2. คำของพระเจ้า ให้ความหวัง ให้กำลังใจ ให้ทางออก ให้สติ ให้ปัญญาเลือกฟังให้ถูก แล้วปัญหาจะรับการแก้ไข แล้วชีวิตเราจะเดินหน้าต่อไปได้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ